เสนอหน้ามาทำไมไม่ทราบ
สงสัยมาสมัครตำแหน่งแม่บ้านมั้ง
ฉันว่าเป็นแม่บ้านก็ไม่ได้แย่นะ แม่บ้านก็ยังชอบทำความสะอาดกำจัดสิ่งสกปรกเน่าๆเดี๋ยว
งั้นก็ดี งั้นเธออยู่ตรงนี้นะ ฉันจะไปตามแม่บ้านมากำจัดเธอทิ้งซะ เน่าซะขนาดเนี้ย แต่ถ้าไม่อยากโดนนะ ฉันแนะนำให้ว่ามาทางไหนก็ให้กลับไปทางนั้นซะ
หรอ แต่ฉันมีธุระที่นี่
ธุระอะไร ใครจะมีธุระกับคนแบบเธอ
ก็น่าจะเป็นคนที่มีชื่ออยู่ในนามบัตรนี้มั้งที่มีธุระกับฉัน
แอนจริงด้วยอ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ตกลงฉันไปพบคุณแอนที่ห้องไหน
เธอไปพบคุณแอนไม่ได้
คนที่มีสิทธิ์บอกให้ใครเข้ามาในนี้ได้หรือไม่ได้ คือฉันไม่ใช่เธอ ทุกคนออกไปก่อน ครัวซองออกไปก่อน ออกไปก่อน
ปล่อย โอ๊ย ปล่อย บอกให้ปล่อย
นี่ portfolio ของหนูค่ะเอ่อ ประวัติหรือว่าผลการเรียนของหนูไม่โอเคหรอคะ
เปล่าแค่ปกติอะไม่มีใครเขายื่น portfolio กัน งานพริตตี้แค่ความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากับการทำให้ลูกค้าพึงพอใจได้มันก็เป็น portfolio ของเธอแล้ว มีอะไร
คือครัวซองอยากรู้ว่างานคราวหน้าค่ะ บอสอยากให้ครัวซองเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากที่เลขาส่งให้เธอ แค่นี้ใช่ไหม
แล้วทำไมคนของโมเบนจี้ถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะคะ
หมายถึงลิสาเหรอ ถ้าใช่ เธอก็ต้องปรับความเข้าใจสมัยนะเพราะต่อไปนี้ลิสาจะไม่ใช่คนของเบนจี้แล้ว แต่จะเป็น member ใหม่ของลิลลิตต่างหาก เธอสองคนก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ต่อไปนี้เธอสองคนจะเป็นทีมของฉัน และพวกเราจะเป็นทีมเดียวกัน เธอคงไม่มีอะไรขัดข้องนะครัวซอง
ค่ะ ไม่มีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ลิลิตคลับนะจ๊ะ
ขอบคุณมากนะ แล้วเราจะได้ร่วมงานกันครัวซอง
ดี ฉันชอบการแข่งขัน เพราะมันทำให้เด็กของฉันเก่ง แล้วก็พัฒนามากขึ้น ฉันจะจับตาดูเธอสองคนนะ